คือหนูอ่ะก็คิดแล้วนะคะเรื่องอนาคตแบบในระยะยาวว่า ถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ได้ฟุ่มเฟือยไม่ได้แบบจะต้องซื้ออะไรที่มัน เขาเรียกว่าอะไรคะแบบหรูหราคืออย่างน้อยเรามีประกัน ชีวิตมีสุขภาพมีประกันสุขภาพนู่นนี่คือไม่ว่าจะเจ็บป่วยหรืออะไรเรามีเงินพอที่จะดูแลตัวเองมีเงินพอที่จะซื้ออาหารที่แบบที่สะอาดปลอดภัยที่พอดีพอดีไม่ต้องหรูหราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ สามารถแบบเดินทางหรือว่าใช้ชีวิตโดยปลอดภัยได้ แล้วก็มีบ้านอยู่ในระยะยาวมีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟในระยะยาวจริงๆที่มีอยู่ประมาณทุกวันเนี้ย ก็เพียงพอที่จะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆจนแก่ตายได้แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าเราอะ อยากจะต้องเหมือนแบบรับผิดชอบอะไรมากขึ้น หรือทำอะไรเพื่อคนอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะต้องทำงานแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรคะแบบ เผื่อสำหรับอะไรที่ไม่ใช่แค่ตัวเองอะค่ะ ก็เลยยังต้องทำงานต่อไปแล้วก็ สร้างต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ เผื่อ ค่ะเผื่อคนอื่นด้วยเผื่ออนาคตด้วยเผื่อคนที่เรารักอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ feel อะไรประมาณนั้นค่ะทุกคนเผื่อถ้ามีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น แล้วเรา ใช่ค่ะ feel อะไรประมาณนั้นค่ะทุกคนเผื่อถ้ามีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น แล้วเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีใครมาแบบต้องมาดูแลเราหรือต้องมาแบบ support เราเราคิดว่าถ้าเราอยากจะมี ด้วยตัวเราเองเราก็ควรสร้างด้วยตัวเองด้วย เหมือนถ้าสมมุติเฉยๆนะคะแบบถ้าวันนึงมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็คิดว่าหนู ก็จะต้องเป็นคนที่ มีทุกอย่าง เผื่อแล้วก็พร้อมสำหรับลูกได้ไปจน โตจนเรียนจบจนเขาดูแลตัวเองได้และหนูก็จะดูแลตัวเองได้ด้วยที่แบบไม่ได้ต้องการให้ลูกมาดูแลหนูเหมือนถ้าเราอยากให้ชีวิตเขาเราก็คงแค่ อยากดูแลส่งเสริมให้เขาแบบใช้ชีวิต ของด้วยตัวเองได้อะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลย ทำงานต่อไปเผื่อจุดนั้นแต่ถ้าไม่ต้องทำเผื่อจุดนั้น